สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ชา-ติ-นีมีเรื่องเล่า รายการที่ผม ชา-ติ-นี จะนำเรื่องราวและประสบการณ์จากชีวิตจริง มาส่งต่อเป็นเข็มทิศให้กับคุณครับ คุณผู้ฟังครับคำว่า รักตัวเอง เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยมากในยุคนี้ แต่คุณเคยหยุดถามตัวเองอย่างจริงจังไหมครับว่า เราได้รักตัวเองแล้วจริงหรือยัง เพราะการรักตัวเองที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การซื้อของให้ตัวเอง หรือไปเที่ยวพักผ่อน แต่มันคือการปฏิบัติต่อจิตใจของเราอย่างไรต่างหากครับ ซึ่งผมได้ข้อมูลมาจาก Instagram ดีๆ อย่าง Sai Meditation Art ครับ มี หก สัญญาณมาให้คุณลองเช็คตัวเองดูครับ หนึ่ง เราไม่ลงโทษตัวเองด้วยความคิด สังเกตง่ายๆเลยครับว่า เวลาที่คุณทำพลาด คุณพูดกับตัวเองว่าอะไร ถ้าคุณยังเผลอด่าว่าตัวเองด้วยคำว่า โง่จัง ทำไมไม่ระวัง นั่นแปลว่า คุณยังขาดความเมตตาภายในอยู่ครับ คนที่รักตัวเองจริงๆ จะเปลี่ยนคำพูดเป็น ไม่เป็นไร เราเข้าใจว่าทำดีที่สุดแล้วครับ เมื่อทำผิดเราเรียนรู้ไม่ใช่ด่าว่าตัวเอง เราจะอ่อนโยนกับตัวเองเหมือนที่เรามีกับคนที่เรารักครับ สอง เราไม่พยายามทำให้ทุกคนพอใจ จำไว้เสมอนะครับว่า ความรักจากคนอื่นไม่ได้แทนที่ความรักจากตัวเอง ถ้าเรายังต้องปรับตัวจนสูญเสียความเป็นตัวเอง ยังไม่กล้าที่จะพูดไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับใจ หรือยังต้องการให้คนอื่นมายืนยันว่าเราดีพอ นั่นแปลว่า เรายังไม่ได้ยืนยันคุณค่าของตัวเองจากข้างในครับ คนที่รักตัวเองจะกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างที่ตัวเองเป็นครับ สาม เราให้ตัวเองรู้สึกได้ทุกอารมณ์ คุณผู้ฟังครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้นเสมอไปครับ คนที่รักตัวเองจะไม่หนีจากสิ่งที่รู้สึก รู้ว่าโกรธก็โกรธ เศร้าก็เศร้า ไม่ต้องปิดบัง ไม่รีบทำให้ความรู้สึกเหล่านั้นหายไป แต่ยอมรับว่ามันมาเพื่อสอนอะไรบางอย่าง มองอารมณ์เป็นเพื่อนไม่ใช่ศัตรู การอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกได้เต็มที่ คือการยอมรับตัวเองได้ทุกมิติครับ สี่ เราไม่เปรียบเทียบชีวิตกับใคร เพราะเรารู้ว่าเส้นทางของเรามีจังหวะของมันเอง เมื่อเห็นคนอื่นสำเร็จ เรารู้สึกยินดีจากใจจริง ไม่ใช่รู้สึกกดดัน ไม่เร่งชีวิตตัวเองเพียงเพราะกลัวช้ากว่าคนอื่น คนที่รักตัวเองจะวัดความสุขด้วยใจ ไม่ใช่วัดด้วยยอดไลค์หรือความสำเร็จของคนอื่นครับ ความรักตัวเองคือการให้คุณค่ากับการเดินทางของเรา ห้า เราไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าอีกต่อไป นี่คือจุดที่สงบที่สุดของการรักตัวเองครับ คือการรู้ว่าแค่มีชีวิตอยู่ก็มีคุณค่าแล้ว เราจึงไม่รู้สึกว่าต้องทำงานหนักเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเราดีพอ ไม่กลัวที่จะพัก เพราะรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่ตัววัดคุณค่า เราจะไม่ยึดติดกับคำชม หรือหวั่นไหวกับคำวิจารณ์ เมื่อเรารักตัวเอง เราไม่ต้องทำให้ใครเห็น เราแค่อยู่ในสิ่งที่เราเป็นด้วยความสงบ หก. เรามีพื้นที่ให้ตัวเองเสมอ เรารู้ว่าเราคือบ้านหลังแรกของจิตใจ เราจึงจัดสรรเวลาที่จะอยู่กับตัวเองโดยไม่รู้สึกเหงา รู้ว่าต้องหยุดพักเมื่อใจเริ่มล้า ให้ความสำคัญกับความสงบภายในมากกว่าความสำเร็จภายนอกครับ เมื่อไหร่ที่คุณไม่ละเลยการอยู่กับตัวเอง นั่นคือสัญญาณชัดเจนว่า คุณกำลังดูแลบ้านหลังนี้อย่างดีที่สุดแล้วครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ เรารู้ว่าเรารักตัวเองจริง ๆ เมื่อเราไม่จำเป็นต้องหนีจากตัวเองอีกต่อไป การรักตัวเองไม่ใช่การแต่งเติมให้ดูดี แต่มันคือการกลับมาฟัง เข้าใจ และอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องพยายามเป็นใครอื่นเลยครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้ค้นพบความรักตัวเองที่แท้จริงจากภายในนะครับ วันนี้เวลาของรายการ ชาตินีมีเรื่องเล่าหมดลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องเล่าและประสบการณ์ดีๆ ที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ สวัสดีครับ